รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผมให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ at w หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ code มาได้เลย at w หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไป ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ Lambretta X สองร้อย นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าเร้าใจมาก เพราะว่ามาพร้อมกับชุดแต่งแบบจัดเต็มนะฮะ แล้วชุดแต่งของเขาเนี่ยนี่ครับ Motowolf นะครับคุณผู้ชมของดีมากๆ ดีขนาดไหนดีไปยันสวิตช์ไฟเลยนะฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับเป็นไงกันบ้าง เห็นแต่งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ จะบอกว่ามีของเดิมให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนี่กุญแจกับอันนี้ผมมาแขวนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้มองเห็นได้ง่ายๆนะปั๊บเปิดเบาะกันหน่อย มีของเดิมนะคุณผู้ชม สมุดรับประกันอยู่นี่นะฮะกระจกเดิมท้ายเดิมนะครับ rack เดิมนะครับผมอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็ใต้เบาะของเขานะครับผมอ่าก็สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับผมมีอุปกรณ์ตรงนี้ให้นะฝาถังน้ำมันนะครับสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับตัว rack ท้ายเนี่ยนะฮะนี่ให้มาอย่างเท่เลยนะครับผมนี่ของ Power Moto นะฮะรถเนี่ยสวยมากๆคุณผู้ชมเป็นสีเหลืองและเป็น X สองร้อย นะคือตัว X สองร้อย เนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะครับที่รูปโฉมภายนอกเนี่ยจะเหมือนเป็นตัว X สามร้อย นะแต่ว่าจะให้ ซี ซี มาต่ำลง แล้วก็ราคาถูกลงนะครับสำหรับใครที่แบบเป็นสายชิลขี่หล่อๆอะไรแบบนี้ไม่ต้องการแรงมากมายนักนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับคุณผู้ชมรูปทรงเนี่ยเอาง่ายๆเอาตรงๆเลยเขาเอามาปะทะกับ จี ที เอส สามร้อย จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ แน่นอนนะครับผมแต่ ซี ซี ของเขาเนี่ยจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ มาหน่อยหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ซี ซี ถ้าจำไม่ผิดนะฮะอ่ะนี่ครับมีธงนะครับสไตล์อิตาลีนี่นะครับแล้วก็มีลายตรา Lambretta อยู่ตรงกลางแบบนี้ คือรูปทรงละม้ายคล้ายแบบตัว X สามร้อย มากมาย เอาเป็นว่าจอดถ้าแบบไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยดูอาจจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับมีระบบ ABS มาให้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ตัวนี้จดปี หกเจ็ด นะ รถอายุไม่กี่เดือนเท่านั้น แล้ววิ่งมาแค่ ห้าพัน กว่าโลครับคุณผู้ชมครับ ศูนย์ Lambretta เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยผมอยู่แถวบางนาใช่ไหมตรงแยกศรีอุดมก็ขึ้นนะฮะตอนแรกขายเป็นแบบอ่ายามาฮ่าฮอนด้าอะไรประมาณนี้นะครับก็กลายเป็นศูนย์ Lambretta ใหญ่เลยตีทะลุสามคูหาเลยนะครับผมนะแล้วก็คนรู้จักผมหลายท่านนะครับผมก็เปิดศูนย์ Lambretta มือหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่อง service เนี่ยศูนย์บริการเขาเปิดกันเยอะมากๆนะฮะสภาพรถโดยรวมคันนี้เนี่ย เก้ สิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคือสูงมากๆนะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะนี่ตรงนี้สามารถเป็นตะแกรงแบบสามารถขนของได้เวลาคุณจะออกทริปนะครับตัวนี้ ใช้แบบนี้ได้ไฟเนี่ยให้ไฟผสมมานะมีสีเหลืองและสีขาวนะครับสามารถเปิดผสมได้ด้วยกระจกนะครับเป็นกระจกแบบตัดแสงนะอ่ะย่อส่วนมาในนี้ไม่ได้ตัดแสงโทษทีฮะย่อส่วนมาในนี้นะครับผมเป็นปลายแฮนด์ถ้าไม่ชอบสามารถใส่ของเดิมได้นะครับมีกระจกเดิมให้อยู่นะอ่ะนี่กุญแจเป็น keyless เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บเปิดให้ดูหน้าปัดหน้าจอ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับแล้วเข้าศูนย์มาทุกระยะด้วยนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงประกันเดินต่อได้แน่นอนนะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะครับถ้อยเย็นๆนะ ABS ให้มาทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับไม่ขี้เหนียวนะถือว่าโอเคเลยนะครับมาสตาร์ทกันดีกว่า ทีเดียวติดไม่ต้องบีบเร่งช่วยเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะระบบ ABS นะครับตัวนี้นะฮะมันจะดับไปตอนขับไปนะครับผมนะแล้วก็มาดูสวิตช์ไฟที่ผมบอกนะครับสมมุติกดเนี่ยนะฮะนี่ อ่าเห็นคลิกผมไหมเหลืองเลยเห็นไหมกดอีกทีนึงนี่กลายเป็นสีขาวนี่กดอีกทีนึงผสมขาวกับแดงขาวกับเหลืองนะครับแล้วก็ถ้ากดเป็นปุ่มด้านขวาเนี่ยนะฮะปุ๊บมันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับแล้วถ้าคุณจะปิดคุณก็แค่กดตรงนี้ครับ ปุ๊บนี่โอ้มีไฟขึ้นมาด้วยสวยอ่ะนะสวยจริงนะครับผมแล้วก็กดปิดไฟได้ด้วยนะอ่ะตรงนี้นะครับผมเป็นไฟพาสกดปุ๊บนี่เห็นไหมไฟสูงก็จะขึ้นมานี่ดูที่คลิกของผมปุ๊บปุ๊บไฟพาสใช้งานได้นะฮะแล้วก็อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเขามีการแยกส่วนกันด้วยนะฮะนี่อันนี้แตรนะครับแล้วก็ไฟฮาซาร์ดหรือไฟพาหมากนะครับเดี๋ยวให้ดูปุ๊บนี่โอ้โหไฟท้ายนี่อย่างใหญ่เลยนะครับมีคำว่า Lambretta อยู่ตรงกลางด้วยนะฮะตอนกลางค่ำคืนไม่เห็นให้มันรู้ไปนะครับแล้วรถมันสีเหลืองด้วยคุณผู้ชมไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ด้วยสว่างตาแตกแน่นอนนะครับ นี่ฮะความปลอดภัยเป็นเลิศเลยนะครับให้ ABS อะไรมาพร้อมไฟสูงไฟต่ำมีโคมไฟหน้ามีคำว่า Lambretta มาให้ด้วยหล่อมากชิวหน้า Lambretta แท้นะครับปักสกรีนมาอันนี้ของแท้ตรงรุ่นเลยนะสามารถตัดลมได้ดีความเหนียวเออใช้ได้นะครับผมไม่ขุ่นด้วยนะค่อนข้างดีทีเดียวตัดลมให้แบบว่าไม่ปะทะเรามากเกินไปอันนี้คือเหมือนแบบสายออกขี้ออกจิ๊บเลยนะเออดีใช้ได้นะครับส่วนโหมดตรงนี้นะฮะก็กดได้นะครับกดดูข้างนี้ตรงนี้ได้ โอ ดี โอ นะครับผม กดทิปกับ โอ ดี โอ ได้ประมาณนี้นะฮะแบตเตอรี่มีบอกด้านซ้ายอันนี้บอกรอบนะครับนะสมมติบิดปุ๊บรอบก็จะขึ้นแบบนี้ เออเอาจริงๆมันก็แรงนะโอเคอยู่นะฮะแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้ คือเนี่ยฮะ เฮ้ยมันเหมือนเป็นโลหะฮะแต่ไม่ใช่นะเป็น ABS นะครับผมคิดว่านะฮะน่าจะเป็น ABS หรือเปล่าเช็คดูอ๋อตรงนี้ ABS เอ้ยตรงนี้เป็นโลหะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นโลหะเอ้ยอันนี้ใช้ได้นะเพราะว่าตอนเป็น Lambretta วี สองร้อย อ่ะตรงนี้เขาจะเป็น fairing แบบเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับอ๋อตรงนี้นี่อันนี้พลาสติกนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมจับตรงนี้เป็นขอบคมๆน่าจะเป็นโลหะนะครับคุณผู้ชม เออให้ของดีมานะใช้ได้เลย ตัวนี้ตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ยสนนราคาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น โดยประมาณนะครับแล้วแต่ร้านคิดเท่าไหร่การบวกลบนะฮะประมาณนี้นะแสนสามแสนสามนะครับแต่เดี๋ยวเรามาเปิดราคาแบบเร้าๆกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามนะครับต้องบอกว่ารถที่ร้านเนี่ยเร้าใจทุกคันและจบไวมากบางที สิบถึงยี่สิบ นาทีหรือ ห้า นาทีด้วยซ้ำก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราเช็คราคามาให้เรียบร้อยถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนและจัดส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ช่วยออกค่าส่งเพราะฉะนั้นค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยย้ำว่าถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมมาเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ว่า add ไลน์อะไรยังไงกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
มาต่อกันเลยนะครับผมอัตราบริโภคน้ำมันตัวนี้จริงๆตัวนี้เนี่ยรองรับ อี ยี่สิบ ได้นะครับมีคนใช้อยู่แต่ไม่แนะนำนะฮะตัวผมเองนะครับเคยใช้ตัวพวกนี้อยู่พักหนึ่งนะก็แนะนำว่าให้เติมเป็นโซฮอลดีกว่า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า โซฮอลก็ว่ากันไปนะครับตัวไหนก็ได้นะ rack ท้ายตัวนี้แบกสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแข็งแรงมากๆนะฮะใส่ rack ใส่เต็นท์ใส่อะไรไปด้วยได้นะครับผมแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยตัวนี้แล้วแต่ข้อมูลของคุณนะฮะมันเกือบสองร้อยซีซีนะครับผมมันก็จะติดวนเปลี่ยนอยู่ประมาณสามสิบโลลิตรนะฮะยี่สิบ สามสิบโลลิตรแล้วแต่ข้อมือถ้าเกิดข้อมือหนักหน่อยก็ยี่สิบปลายมีได้นะครับผมถ้าเกิดว่าขับขี่ธรรมดาทั่วไปสามสิบกว่าโลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเรียกว่าอ่า Lambretta เนี่ยทำมาสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ครองใจราคาดีมากๆแล้วตัวแบรนด์ต้นหนของเขาเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับคู่ๆกับแบรนด์เพื่อนของเขาเลยนะฮะในเป็นสกูตเตอร์สไตล์อิตาลีนะครับผมใครได้คันนี้ไปต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะฮะและแทบจะไม่มีของด้วยนะ รถ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up นั่นหมายความว่าใหม่กริปน้องๆป้ายแดงเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วของแต่งเนี่ยไม่รู้กี่พันบาทต่อกี่พันบาทนะครับผมใส่ไปให้ด้วยของเดิมมีไปให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่แม้กระทั่งท่อโอ้โหหล่อดำดุนะครับผมแล้วสวยมากๆนะฮะยางเป็นยาง tubeless เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่ายางในจะแตกนะครับเพราะฉะนั้นขี่ไปได้เลยนะ สนุกสนานแน่นอนใครที่มีงบประมาณใกล้เคียงกับ พี ซี เอ็กซ์ ต้องดูคันนี้เรามาคุยกันเรื่องราคากัน ตัวนี้มือหนึ่งประมาณแสนสามตัวนี้ผมขออนุญาตเลยนะฮะผมเห็นมือสองเนี่ยเขาขายกันอยู่แสนหนึ่งกว่าๆนะครับผมผมขายตัวนี้แค่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดให้ใกล้เคียงไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่านี่รวมส่งให้นะฮะส่วนต่างจังหวัดไกลๆออกไปเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับค่าส่งถูกมากคุณผู้ชมโทรมาคุยกันก่อนไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามโทรมาคุยก่อนครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีผมคิดอยู่แค่ห้าร้อยบาทคุณผู้ชมค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยค่าทางด่วนค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยนะอ่าแต่ห้าร้อยบาท WOLFPER Bike จัดให้คุณลูกค้าได้นะครับผมนะอย่างที่บอกไปว่ารถเราจบค่อนข้างไวโทรจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า เรารับเปลี่ยนรับ turn รับซื้อนะครับให้ราคาสูงรับรถถึงที่อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปรับซื้อได้นะครับอยู่จังหวัดอะไรของประเทศไทยเราก็ไปถึงที่ได้นะครับผมให้ราคาสูงด้วยอ่าโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยทั้งสิ้นคุณผู้ชมครับนี่ครับอ่ะบริการแรกจัดไปบริการที่สองตัวเช็คสกรีนยี่สิบจุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่อันนี้ใช้ได้ครบหมดพร้อมหมดนะครับและเข้าศูนย์บริการ service รอบล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น run ประกันต่อไปยาวๆได้เลยนะเรารถมันรถปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับใช้ยาวๆประกันยาวๆเหมือนได้ของใหม่ป้ายแดงแต่ประหยัดไปหลายหมื่นมากๆครับคุณผู้ชมครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับผมอ่า ABS หน้า ABS หลังเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่ mark เดิมเนี่ยครบทุกจุด คิว พี คิว ซี part บาร์โค้ดอะไรก็แล้วแต่ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับมันใหม่มากจริงๆครับคุณผู้ชมนะอ่ะ ไอ ดี ไลน์ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอมาได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็หรือใครอยากจะเพิ่มพัน ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ไซน์ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัวและหก สาม ห้านะครับผมอ่า ไอ ดี ไลน์ นี้นะอ่ะแล้วก็ ส่งรูปรอบคันมาได้เลยเราให้ราคาสูงนะครับแล้วก็อยากดูรูปรอบคันคันนี้นะฮะทักไลน์มาได้นะฮะ Facebook Fanpage WOLFPER Bike นะครับผมอ่า WOLFPER Bike ชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลยนะฮะสามารถเข้า Facebook ไปแล้วก็พิมพ์แชทข้อความมาได้นะครับอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงคุยกันนะฮะโอเควันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนจองก่อนได้ก่อนช้าอดโทรไวที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้าสวัสดีครับบ๊ายบาย